ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมั่งนะครับ ผมได้เอาของขลังของปู่อ้วนหมอเวียงที่ท่านได้ใช้ประจำตัวอยู่นะครับผมครับ มีดอิโต้ปราบผีปู่อ้วนหมอเวียงนะครับ ใช้ปราบผีสะกดผีเฮี้ยนเอาไว้ ใช้ผ่าท้องผีตายท้องกลมหลายหมื่นศพนะครับทำจากตะปูตอกหน้าผากผีตายโหงสิบเก้าศพนะครับ เหล็กยอดเจดีย์เหล็กตีผี เจ็ดเมรุล้าง เหล็กอาถรรพ์หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด เหล็กขนันผี เหล็กมหากันนะครับ เนี่ยจะมีรอยจานหมดเลยนะครับ ผมเอามาให้ดูกันนะครับ มีดสามเล่มเป็นมีดที่ปู่อ้วนใช้ติดตัวนะครับ ผมครับ บางทีก็เรียกว่ามีดกินผีนะครับ ผมครับ เพราะท่านจะใช้ติดตัวอยู่ตลอดเลยนะครับ ผมเลยเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ผมของปู่อ้วนหมอเวียงนะครับข้างในนี่ใส่สีผึ้งด้วยนะครับ ผมสีผึ้งผีตายโหงนะครับ นะครับ เนี่ยมีจานด้วยนะครับ เพื่อนๆลองดูกันนะครับ ผมของเก่านะครับ ว่างๆว่าจะทำด้ามใส่นะครับ เนี่ยมีจานหมดเลยนะครับ ถ้ามองดีๆจะเห็นรอยจานรอบรอบมีดเลยนะครับ ผมเป็นของที่ปู่อ้วนและหมอเวียงใช้ประจำตัวนะครับ เวลาผ่าท้องศพนะครับ เวลาทำน้ำมันพรายก็จะใช้มีดสามเล่มนี้นะครับก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ใช้สะกดผีเฮี้ยนนะครับ ผมเนี่ยเอามาให้ดูนะครับ ดูความเก่านะครับ นี่เห็นรอยจานชัดเจนเลยนะครับ ผม ไม้นี่ส่วนมากก็จะเป็นไม้อาถรรพ์ไม้ตายพายนะครับ ผมครับ เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ผม แต่ไม่กล้าจับตรงคมมีดเพราะว่าลงล้างอาถรรพ์ไว้จะไม่ดี เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่เพื่อนๆดูรอยจานนี่ นี่มีดที่ฉันติดตัวเลยนะครับ ของปู่อ้วนแล้วหมอเวียงนะครับ นะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ ผมครับ นี่นะครับ ผมครับ เอามาให้ดูกันนะครับ ของอาถรรพ์นะครับ ผมครับเอามาให้ดูกันนะครับ นะเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ มีดอีโต้ปราบผีนะครับ มีดกินผีนะครับ ผม โอเคนะครับ มนสมุทรสาครครับ ผมครับ